ฟ้าวเก็บเด้อบักลูกเขย มึงเก็บแล้วแล้วมึงก็เมือ เงินนั่นเอาไว้ให้กูได๋ เอา มึงเก็บฟ้าวๆ เป็นบ่บักพริกนั่น
อีหยังเฒ่า โว้ย มาฮอดกะจ่ม
เอา เก็บฟ้าวๆ กูสิไปกินเหล้าเม็ดแน่นั่นบ่ได้บ่ เก็บบักพริกนั่น
กะส่ำเก็บบักพริกนั่นล่ะ มันสิคือกินเหล้าบ่ กินเหล้าก็คือกันกับฮ้ายหนูแล้วเนาะ
โอ้ย บักนี่ เห็นอยู่บ่แม่ อันพ่อค้าเพิ่นมายืนถ่าเอาแซวอยู่นั่นเนาะ
เจ้ามาแต่ไสกะซั่น
เฮ้ย กูมาแต่เลาะละเว้ย
จะเป็นบ้าบ่ ไปหาเลาะ มาเก็บบักพริกขายเพิ่น
กันจังว่านี่ติล่ะ กูก็ว่าหมู่สูอยู่นี่ กูก็เลยบ่มา
โอ้
มาฮอดยังบ่ทันแล้วสักตัวอยู่ได๋มึงนี่
กูใส่แต่เงินล่ะเจ้า ยามเฮ็ดเวียกข่อยก็มีอยู่ดอก ยามกินข่อยก็มีอยู่ดอก อย่าสิโพดโพหลาย ฮู้อยู่ดอกว่าเป็นแม่เฒ่าคนนั่น
สิแม่นเว้าถืกเนาะ
เป็นแม่เฒ่าคนฮู้อยู่ดอก อย่าสิข่มเหงหลาย โพดโพ
แม่บักงามหนึ่ง คันบอกก็ว่าข่มเหง หุ้ย ใหญ่พอแฮงเลย ฟ้าวเก็บเด้อบักลูกเขย มึงเก็บแล้วแล้วมึงก็เมือ เงินนั่นเอาไว้ให้กูได๋ มึงฮู้อยู่ตัว มึงอย่าลืมได๋ ไสล่ะมึงหิ้วงอกๆ ไปล่ะ อุ้ย มื้อนี้บ่ฮ้ายดอกมื้อนี้ บอกซื่อๆ คันฮ้ายกั้งกว่านี้ แม่ค้าเพิ่นก็ซื้อราคาดีอยู่ได๋ล่ะนี่ หน่วยงามๆ นี่ พี่ กำลังสุก มีแต่บักลูกเขยล่ะ มันมาขุดมาถากมาปลูกนี่ ถ้าแม่เฒ่าคาแต่เลาะคือมันว่าอยู่ได๋ล่ะ
ก็เก็บแม่ พอเก็บ เจ้าอย่าสิจ่ม เจ้าสิถ่าเอาแต่เงินเลยถอน เก็บยามเก็บนะ ฮู้จักมาเก็บมาเบิ่งแน่เถาะ
นั่น ลูกข่อยก็ได้แหม คันลูกข่อยเว้าข่อยก็บ่ฮ้ายปานใดใด
เฮ้ย บัดยามเขาสิขายได้ฮู้มื้อฮู้เวลาแท้ๆ ดอกเจ้านั่น
เว้าได้ลูก คือแม่นความมันอยู่ได๋เนาะมื้อนี้เนาะ
เขาบ่เก็บบักพริกขายกันฮู้ว่าพ่อค้าบ่มาเนี่ย ก็จ้างก็บ่มาใกล้
เฮ้ย เว้า เฮ้ย แฮงนางเอ้ย กูบ่เถียงมึงดอกนาง
ยามเฮ็ดมีแต่ของลูกของลูก
อันบักลูกเขยนั่นกูอยากว่าอยู่ พุ้นน่ะ ได้เท่านี้ล่ะ เก็บมื้อนี้นั่น
ห่วย มันสิมาสิพ้อแม่ค้าเพิ่น ฟ้าวๆ เก็บทำไมห่วย
ห่วย บัดนี้ลูกบอกแม่ฟ้าวบัดนี้
Yes.
อุ้ย บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อสวยบักพริกนี่แหม มีแต่เลาะ มาฮอดมันละงามอยู่ตัวละเนาะ